ท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Roblox กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะมา cast obby creator นะ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการปรับค่าของไอตัว part ลาวาตัวนี้นะ นี่นี่ตัวนี้เลยนั่นแหละ ว่าแบบให้เซตว่า damage เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ อย่างแรกให้เรากดไปที่ add นะ แล้วกดไปที่ advanced part นะนี่มันจะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็คลิกไปที่ลาวา แล้วก็คลิกวางตรงไหนก็ได้นะ จากนั้นก็กดไปที่ตัวลาวา แล้วก็กดไอ้ซ้ายมือ property ตรงนี้นะปุ๊บมาแบบนี้ แล้วกดอันกลางนะปุ๊บมาแบบนี้ใช่ไหมมันจะเขียนว่า damage 100อยู่ก็คือตอนเนี้ย เรามีเลือดเต็ม100อยู่ใช่ไหมปกติอะแล้วถ้าเกิดเราโดน damage 100ก็คือตายเลยนะ ซึ่งทีนี้เนี่ย เราอยากได้แบบ damage เป็นเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะ สมมุติผมอยากใส่ประมาณ 30แล้วกันอะลองดูก่อน 30ปุ๊บอ่ะแล้วมาดูกันนี่นี่ถ้าเกิดมันแตะไปนิดนึงก็คือจะแบบเสียเลือดนะอ่ะลองแตะไปอีกรอบนี่ไงเสียเลือดแล้ว ตอนนี้คือผมเหลือครึ่งหลอดนะ ก็คือ อยากปรับ damage เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะแต่ก็เป็นแบบ ก็ปรับตามว่าแบบ อยู่กับสถานการณ์ว่าแบบอยากให้มัน damage เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามัน max ที่100นะ สมมติผมใส่ไปแบบ101นะอ่ะมันก็จะเซตให้เป็น100เพราะว่ามันแบบสุดแล้วอะแล้วสมมติผมอยากให้มัน damage 0มันก็จะแบบ limit ที่1นะก็คือจะใส่ศูนย์หรือใส่แบบ อะไรไม่ได้นะมันจะมี limit ของมันอยู่นะเออประมาณนี้แหละ แล้วเกิดใครอยากปรับแบบง่ายๆแบบนิดนึงนิดนึงตรงเนี้ยก็ปรับแบบนี้ได้นะ มันจะมีลูกศรขึ้นลงตรงนี้อยู่นะเออ แบบนี้นะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบาย